สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า พ้อกับสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์มื้อนี้พามาเบิ่งอัน บ้านที่สาวอุบลจะมาเช่าอยู่ใหม่จ้ะ ดอกไม้งามๆพี่น้อง จะมาเอากุญแจจ้ะมื้อนี้ นี่ซานแดดเนาะจ้ะ หม่องประตูเข้า เดี๋ยวพาเบิ่งทางหลังก่อนจ้ะ มีป่าน้อยๆอยู่แถวนี้ หม่องจอดรถจ้ะ แล้วก็มีโรงรถอยู่ทางล่างนำ ป่าดอกไม้ อันนี้ก็จะเป็นซานแดดทางหลังจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นซานแดดมาข้างทางครัวจ้ะพี่น้อง ก็จะเป็นประตูหลังเนาะจ้ะเนาะ ที่เข้าไปทางครัว จ้ะ ประตูเข้า แล้วก็มีประตู sliding door เนาะจ้ะเนาะ ประตูใหญ่ เปิดจ้ะ ไปเบิ่งโรงรถทางล่าง มักดอกไม้นี่หลายจ้ะ งามๆ เบิ่งดอกนี่จ้ะ คือต้นผักกูดเนาะพี่น้องเนาะ คืออีหลีเด้ แม่นบ่พี่น้องว่า คือยอดผักกูดเนาะ นี่ อันนี้ก็คือเตยบ้านเฮาแหมพี่น้อง เป็นหนามๆ คือต้นเตย นี่โรงรถจ้ะ ผู้ย้ายออกไปก่อนก็บ่คลีนให้ได้พี่น้อง หกๆ ใส่เตาแก๊สจ้ะ ขี้ยักษ์ใหญ่เต็มอาญะอยู่ ต้องสิได้มาเก็บกวาดซะก่อนจ้ะ จ้ะ โรงรถก็บ่ใหญ่พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นหม่องเก็บของนะจ๊ะเนาะ ความยาวก็สิประมาณ 10 เมตร 10 เมตรกับความกว้าง 3 เมตร 50 พี่น้อง โรงรถ จะได้ทำความสะอาดก่อนจั่งสิย้ายของเข้าเนาะ หกๆ นะจ๊ะ จ้ะพี่น้อง ประตูทางเข้า เบิ่งห้องนอนใหญ่จ้ะ Master bedroom ประมาณนี้พี่น้อง อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าจ้ะ ก็ใหญ่อยู่จ้ะ ห้องนอน4 เมตร 4 คูณ 4 เมตรก็ใหญ่อยู่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าเตียงพวกสาวอุบลเป็นเตียงใหญ่ อันนี้ก็เป็นตู้เก็บผ้าเช็ดตัว ตัวนี้เป็น hot water cylinder แท็งน้ำร้อนจ้ะ ก็สิมีชั้นวางผ้าวางผ้าเช็ดตัว อันนี้เป็นห้องน้ำจ้ะ ห้องน้ำ ห้องอาบห้องส้วมอยู่ในห้องเดียวกันเลยจ้ะ อันนี้เป็นอีกห้องนอนหนึ่งจ้ะ ตู้เสื้อผ้าก็บ่ใหญ่ปานใด นี่เป็นห้องนั่งเล่นจ้ะ เบิ่งห้องครัว นี่ห้องครัวจ้ะ ห้องครัวก็ใหญ่อยู่
嗯，好，拜拜。
นี่เป็นตู้สำหรับเก็บของ ยามเราไปซื้อของกินของใช้เนาะจ้ะเนาะ เป็นหม้องเก็บของ อันนี้เป็นหม้องไว้ตู้เย็นจ้ะ อันนี้หม้องเครื่องซักผ้า ก็สิมีตู้ล้างจานอยู่จ้ะ ซิงค์ ตัวนี้หม้องล้างจานเนาะจ้ะเนาะ ตัวนี้
Yeah, just need to try.
ประตูหลังบ้าน อันนี้เป็นสำหรับเฮ็ดให้บ้านอุ่นจ้ะ
คุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้า ที่เข้ามาติดตาม พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า หวัดดีจ้า